สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาพบกันในเรื่องราวของพลังงานนะครับ ปกติเราเติมน้ำมันรถทุกวันเนี่ยในปั๊มก็จะมี E20 นะครับ ส่วนผสมก็คือเอทานอลหรือเอทิลแอลกอฮอล์นะครับกับน้ำมันเบนซินนะครับ จะดีไหมครับ ถ้าสมมติว่าเราเอาเอทานอลเนี่ยน้อยกว่าคือ 10%เนี่ย เราใส่เข้าไปในน้ำเลย แล้วก็เติมรถแล้วก็ให้รถวิ่งได้นะครับ นี่คือเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ กระผมนายรามตีวารีหัวหน้าสาขา physics จากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ กับน้องเฟียสแล้วก็น้องพีคนะครับ เราจะมานำเสนอเรื่องราวนะครับ ที่เป็นความฝันสำหรับแหล่งพลังงานในอนาคตครับ เชิญน้องเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ และสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ก็คือโดยปกติทั่วไปอะค่ะ เซลล์เชื้อเพลิงประเภท PEM หรือเซลล์เชื้อเพลิงที่เรียกว่า Proton Exchange Membrane นะคะ ปกติ Input ที่เราจะใส่เข้าไปอะค่ะ ก็คือจะเป็นในรูปของก๊าซไฮโดรเจนนะคะ แต่วันนี้อะค่ะก็เลยจะมาขอเสนอ ตัวเซลล์เชื้อเพลิงอีกรูปแบบหนึ่งอะค่ะ ตัวเชื้อเพลิงที่รับเป็นแหล่งแอลกอฮอล์ที่เป็นสารละลายหรือเป็นของเหลวเข้าไป ลักษณะก็คือเหมือนกัน โดยที่เขาจะเอาไฮโดรเจนเนี่ย แต่โดยที่สารละลายที่ใช้อะค่ะจะเป็นเอทานอลอะค่ะ ก็คือใช้เอทานอลแค่ประมาณ 10% เท่านั้น ใช้ประมาณ 60 มิลลิลิตร สามารถที่จะปั่นพัดลมเนี้ยค่ะ ได้อยู่ที่ประมาณ8 ชั่วโมงอะค่ะ
ทีนี้หลักการของมันคือยังไงครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาทราบหลักการของ DEFC หรือ Direct Ethanol Fuel Cell กันก่อนนะคะ โดยปกติทั่วไปเซลล์เชื้อเพลิงโดยทั่วไปอะค่ะ จะใช้ก๊าซไฮโดรเจนในรูปแบบของแก๊สไฮโดรเจนค่ะ แต่ว่าตัวของ DEFC เนี่ย เราจะใช้แหล่งไฮโดรเจนเนี่ยในรูปแบบของของเหลวหรือสารละลายนะคะ โดยในที่นี้ก็คือเอทานอลอะค่ะ เซลล์เชื้อเพลิงประเภทนี้จริงๆสามารถใช้แอลกอฮอล์ชนิดใดก็ได้อะค่ะ อย่างที่มีการวิจัยเผยแพร่ออกมาก่อนเนี่ย ก็คือใช้เมทานอลก็คือเป็น direct methanol fuel cell แต่เนื่องจากเมทานอลอะค่ะ เป็นที่ทราบกันดีว่ามันเป็นสารละลายที่เป็นพิษอะค่ะ แล้วด้วยว่าเมทานอลเนี่ยโครงสร้างของเขาก็คือ CH2OH ซึ่งทำให้มีตัวไฮโดรเจนเนี่ยน้อยกว่าตัวเอทานอล ซึ่งตัวโครงสร้างของเอทานอลเนี่ยคือ C2H5OH ซึ่งจะสังเกตได้ว่ามีตัวไฮโดรเจนเนี่ยในปริมาณที่มากกว่า ก็จะทำให้ได้พลังงานที่มากกว่า
มากกว่า
เอทานอลสามารถสร้างได้จากมันสำปะหลังหรืออ้อยและพวกพืชผลทางเกษตรกรรมจริงๆเหมาะกับประเทศเกษตรกรรมอย่างเราๆนะคะ
เป็นประเทศ
โดยที่ตัว fuel cell เนี่ยหลักการจะเหมือนโดยปกติเลย ก็คือจะมีขั้วบวกขั้วลบที่เรียกว่าแอโนดและแคโทด โดยที่ด้านแอโนดเนี่ยค่ะหรือว่าด้านขั้วบวกนะคะเอทานอลจะเข้าไปในเซลล์อะค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันใช้ออกซิเจนที่มาเป็นตัวทำปฏิกิริยา แต่ว่าออกซิเจนก็คือเราสามารถที่จะเอามาจากอากาศได้อะค่ะ ก็เนี่ยค่ะ อันอย่างตัวนี้ก็คือเป็นโครงสร้างของเอทานอลก็คือ C2H5OH เมื่อเขาเจอกับออกซิเจนอีกด้านหนึ่งของเซลล์อะค่ะ ตัวเอทานอลเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนรูปแบบไป แล้วก็ปล่อยตัวอิเล็กตรอนออกมา พอปล่อยอิเล็กตรอนออกมา อิเล็กตรอนเขาก็จะเคลื่อนที่
ไปในวงจร
ในวงจรนะคะ แล้วก็เกิดเป็นกระแสไฟฟ้าค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราจะเห็นว่าจากสมการทางด้านแอโนดเนี่ยจะเห็นว่ามีอยู่ 3 สมการ ซึ่งจะมีสมการข้างเคียงที่เกิดขึ้นด้วยอะค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือจะเกิดสมการที่ 1 ตรงนี้นะคะ กับสมการของออกซิเจน รวมกันเป็นน้ำ เมื่อได้น้ำมาแล้วน้ำจะกลับเข้าไปทำปฏิกิริยากับตัวเดิมอะค่ะ แล้วก็ได้ออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัว direct ethanol fuel cell เนี่ยเมื่อเสร็จแล้วอะค่ะ ตัวเอทานอลสุดท้ายจะเปลี่ยนไปเป็นกรดน้ำส้มสายชูอะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของการที่เราจะนำตัว เอทานอลไปใช้อะค่ะ ส่วนใหญ่เราจะใช้ในพวกอุปกรณ์พกพาค่ะ อย่างเช่นตัวนี้เป็นตัว MP3 และตัวนี้ก็คือเป็นสารละลายเอทานอล เราก็ใส่เข้าไปเหมือนแบตเตอรี่ปกติเนี่ยค่ะเมื่อไฟฟ้าหมดเราจะเห็นตรงนี้ค่ะ
ปอต่อไป
ก็คือจะเปิดออกมาแล้วก็เทสารละลายออกไป เพราะจริงๆแล้วกรดน้ำส้มสายชูเนี่ยเป็นกรดธรรมชาติ ซึ่งไม่ได้มีอันตรายต่อธรรมชาติอยู่แล้ว อย่างตัวนี้อะค่ะ คือเป็นมือถืออะค่ะอันนี้เป็นของประเทศญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อ
ซึ่งเขาก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาด้านนี้เนี่ยค่ะ แล้วก็มือถือก็
แล้วก็เติมเข้าไป
ใช่ค่ะ ก็คือเติมสารละลายเอทานอลเข้าไปเปลี่ยนสีได้ด้วยอะค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองมาทดลองจริงๆให้ดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ถ้างั้นเรามาดูชุดศึกษาตัว Direct Ethanol Fuel Cell กันเลยนะคะ ก็คือจะสังเกตเห็นตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ใส่สารละลายเอทานอลของเรานะคะ โดยชุดการทดลองนี้นะคะ จะใช้สารละลายเอทานอล 60 มิลลิลิตรที่ ความเข้มข้น 10% ค่ะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วตัว Direct Ethanol Fuel Cell เนี่ยสามารถที่จะรับเอทานอลโดยตรงก็ได้นะคะ หรือว่าที่จะมีความเข้มข้นที่มากกว่านี้ก็ได้ แต่เนื่องจากไอ้ตัวเซลล์เชื้อเพลิงที่เรานำมาใช้ในชุดศึกษาเนี่ยมีขนาดเล็กอะค่ะ ก็เลยให้ใช้ความเข้มข้นเอทานอลอยู่ที่ 5 ถึงประมาณ 20% แต่ว่าที่ดีที่สุดคือที่ประมาณ 10% ค่ะ
10% ครับ
ใช่ค่ะ หลักการเหมือนกัน
ที่เหลือ 90% เป็นน้ำนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการผสมกับน้ำเปล่าธรรมดาเลยอะค่ะ
ครับ นะครับ
ค่ะ โดยที่เราจะเห็นเหมือนกันว่าด้านหน้านะคะ ของชุดการทดลองก็คือจะเป็นรูพรุน เพราะว่าเราต้องการรับออกซิเจนจากอากาศค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาทำการผสมเอทานอลก่อนนะคะ โดยเราใช้ประมาณ 60 มิลลิลิตรนะคะ ก็จะใช้เอทานอลประมาณ 6 มิลลิลิตร
อันนี้คือเอทานอล 100%
เอทานอล 100% ค่ะ
ครับ
ก็ผสมกับน้ำเปล่าเลยค่ะ ก็ให้เต็ม 60 มิลลิลิตร เดี๋ยวเราจะทำการ test ด้วยตัว pH paper ก่อนนะคะ
ก็คือทดสอบ ความเป็นกรดเบสนะครับ
ทดสอบ ใช่ค่ะ เมื่อเอทานอลเนี่ยผ่านเข้าไปในตัวเซลล์เชื้อเพลิง DEFC แล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราจะได้กลายมาเป็นกรดน้ำส้มสายชู ซึ่งจะมีคุณสมบัติเป็นกรดค่ะ แต่ว่าตัว
ก็คือ input เนี่ยเป็นเบส
ใช่ input ของเราเป็นเบสเพราะว่าเป็นแอลกอฮอล์ค่ะ
นะ ครับ
เนี่ยค่ะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ
อันนี้คือเทียบสี
ใช่ค่ะเทียบสีก็ยังเห็นว่ามัน
นะ สีก็คือประมาณสีเขียวๆ
ประมาณ 6 ประมาณ 8 ค่ะ
ประมาณ 6นะฮะ
เนี่ยจะเขียวๆ
นี่คือ
จะเริ่มเห็นว่าเนี่ยเริ่มเขียวๆแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
6 7 8 ประมาณนั้น
ครับ ก็คืออันนี้คือถือว่าเป็นเบสนะ
อยู่ที่ค่อนข้างเบส ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาทดสอบตอนปลายว่าเอาพุทออกมาเป็นอะไรนะครับ
ด้วยค่ะ ค่ะ เราก็เทสารละลายเข้าไปในกระบอกเก็บสารละลายเราเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องทำการเปิดวาล์วเพื่อให้สารละลายเนี่ยไหลเข้าสู่ตัวเซลล์ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะเกิดปฏิกิริยากันเองอะค่ะ ในระดับอะตอมนะคะ
ครับ
เนี่ยเราสามารถเทกลับได้ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะมีสายไฟสีดำแดงก็คือเสียบ
ก็คือต่อเข้าไป
เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าไม่มีอะไรเลยอะค่ะ ซึ่งโดย
ตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่าผลิตพลังงานได้แล้วก็ไปขับเคลื่อนตัวพัดลม
ก็ผลิตเป็นพลังงานใช่ค่ะโดยตัวพัดลมตัวนี้ค่ะ
นะครับ
ความต่างศักย์
ความต่างศักย์ 0.5 โวลต์
0.5 โวลต์ค่ะ ความเข้มข้นของเอทานอล 10% สามารถที่จะปั่นพัดลมที่ประมาณ 0.5 โวลต์ได้ประมาณ 8 ชั่วโมงค่ะ
8 ชั่วโมง
ค่ะ ก็แต่ว่าเนื่องด้วยว่าเราอาจจะรอถึง 8 ชั่วโมงไม่ได้ ก็จริงๆจะมีสารละลายที่พอดีว่าเตรียมมาแล้ว
ก็คือเป็นเอาต์พุตของอันนี้หลังจากที่เสร็จสิ้นแล้วนะ
ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้อยู่ที่ประมาณ5ประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะ
ครับ
จริงๆแต่ละคือเราสามารถติดตามปฏิกิริยาได้จากตัว pH paper ได้เลยนะคะ อย่างตัวนี้ค่ะ จะเห็นเลยว่าเป็นกรดอย่างชัดเจน
หมายเลขประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 3 ค่ะ 3-4 ประมาณนั้นค่ะ
<coughs> ประมาณ 3 เป็นกรดเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็คืออยู่ในช่วงของกรดก็คือเอทานอลซึ่งเป็นเบสได้กลายไปเป็นน้ำส้มสายชูที่เป็นกรดเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นกรด ทีนี้ถ้าสมมติเราทดสอบในขณะที่พัดลมกำลังหมุนอยู่นี่นะฮะก็คือเราเอากระดาษทดสอบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ สามารถเปิดและจุ่มลงไปได้เลยค่ะซึ่งถ้าสมมุติว่าเขาอยู่ที่ประมาณสัก5หรือ7หรืออะไรแบบนี้ค่ะก็จะทำให้เราทราบได้ว่าอ๋อมัน
จุ่มลงไปได้นะ ครับ ครับ
เขาเหลืออยู่ประมาณครึ่งทางเขาแล้วนะอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เป็นตัวทดสอบว่ามันจะหมดหรือยัง
ตัวทดสอบใช่ค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการประยุกต์ใช้เซลล์เชื้อเพลิงที่มีแหล่งไฮโดรเจนจากแก๊สกันค่ะ ขอเชิญคุณพีคค่ะ
ค่ะตัวนี้จะเป็นเซลล์เชื้อเพลิงนะคะที่ใช้แหล่งไฮโดรเจนจากน้ำนะคะ โดยที่ตัวนี้จะประยุกต์มาจาก รถจริงนะคะที่มีการใช้ ตัวนี้นะคะจะเห็นได้ว่าจะมีสถานีไฮโดรเจน แล้วก็โซลาร์เซลล์แล้วก็ตัวรถนะคะ สังเกตว่าตัวรถเนี่ยจะมีแค่ตัวมอเตอร์ แล้วก็เซลล์เชื้อเพลิงหรือ fuel cell นะคะ แล้วก็ถังไฮโดรเจนนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเซลล์เชื้อเพลิงชนิดอิเล็กโทรไลเซอร์อยู่นะคะ เราจะใส่น้ำเข้าไปก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่าเช่นกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็คือต้องให้พลังงานเข้าไป
อันนี้ต่อพลังงานจากภายนอกเป็นแบตเตอรี่
อันนี้ใช้
อันนี้เป็นโซลาร์
อ๋อโซลาร์เซลล์นะครับ
โซลาร์เซลล์
เซลล์นะคะ
เซลล์สุริยะ
ใช่ค่ะ เป็นเซลล์สุริยะนะคะ พอต่อเข้าไปเนี่ย ก็จะเกิดการ ปฏิกิริยาคือแยกน้ำให้กลายเป็นก๊าซนะคะ ไฮโดรเจนกับออกซิเจน โดยที่สังเกตได้ว่าออกซิเจนเนี่ยนะคะ ที่เป็นฟองตรงนี้นะคะ จะออกสู่อากาศนะคะ ส่วนแก๊สไฮโดรเจนนะคะ จะเติมเอามาในรถยนต์นะคะ
ก็คือเก็บกักไว้ในรถยนต์
ใช่ค่ะ
เพื่อมาใช้ประโยชน์
อันนี้จะเหมือนกับการเติมแก๊สในรถยนต์ตามปกติเลยนะคะ เมื่อเติมแก๊สเข้าไปเนี่ยนะคะ ถังไฮโดรเจนก็จะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นนะคะ ส่วนออกซิเจนเนี่ยจะนำมาจากอากาศนะคะ แล้วก็เข้าไปทำปฏิกิริยากันในนี้นะคะ
ในขั้นตอนนี้ก็คือเราแยกแก๊สไฮโดรเจนนะจากน้ำนะครับส่วนออกซิเจนก็คือเราปล่อยออกสู่อากาศไปนะ
ค่ะ หลังจากนี้นะคะ คือพอเกิดไฟฟ้าเกิดขึ้นเนี่ย ที่เหลือก็คือเกิดน้ำเกิดขึ้น ดังนั้นน่ะส่วนน้ำเนี่ยจะออกมาทางท่อไอเสียของรถยนต์ ซึ่งถ้าเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือจะออกมาเป็นไอน้ำออกมาจากส่วนของ fuel cell นี้นะคะ ดังนั้นจะเห็นว่าไม่มีก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซอื่นเลยนอกเหนือจากน้ำนะคะ แล้วก็ ไฟฟ้า
ตัวเก็บกักตัวแก๊สครับมันอยู่ตรงไหนครับ
ตัวก๊าซไฮโดรเจนจะอยู่ตรงถังนี้นะคะ
เป็นถังเป็นยางไหมฮะ
อันนี้ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นยางเป็นแบบจำลองนะคะ
เป็น เหมือนลูกโป่ง
ใช่ค่ะลักษณะแบบลูกโป่งแต่เป็นโพลิเมอร์ที่มีความยืดหยุ่นสูงค่ะ
เหมือนลูกโป่ง ครับ
ก็คือจะต้องป้องกันเรื่องการรั่วไหลของไฮโดรเจนในระดับหนึ่งค่ะ ก็คือลูกโป่งธรรมดาไม่ได้ไม่ควรค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้พอแล้วนะคะ อันนี้ใส่ให้ดูนะคะ พอเปิดสวิตช์นะคะ รถก็จะเกิดการวิ่งนะคะ
ครับ ก็อันนี้ก็คือกลายเป็นว่ามันใช้ไฮโดรเจนในการขับเคลื่อนได้นะครับ
ใช่ค่ะ